เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CB300R ปี 2018 นะครับผมคันนี้เดิมๆเลยนะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ เท่ๆเลย สีเดิมนะครับจากโรงงานนะ เป็นสีดำด้านสวยๆเลยนะฮะ เครื่องเดิมนะครับขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผมเครื่องไม่เคยแกะเลย ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมดอกยางหน้าหลังนะครับยังมีมาให้พอใช้นะฮะใช้งานได้ยาวๆเลยฮะร่องยังลึกๆอยู่เลยนะ ได้การ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นมาด้วยนะครับผม มีชิลหน้านะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์มาให้นะฮะคันนี้สวยๆเลยครับผมขับสนุกนะ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมร้านเรา service ให้หมดแล้วนะโซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับมีกันดีดมาให้แล้วก็ท้ายสั้นมาให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย คันนี้ท่อเดิมนะครับผม เสียงเงียบๆนุ่มๆเลย จะประมาณนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย